เคยรู้สึกไหมคะว่าบางทีเราเรียนอะไรไปเยอะแยะมากมาย รู้เรื่องลึกซึ้งซับซ้อนไปหมด แต่พอถูกถามถึงพื้นฐานจริง ๆ กลับ ตอบไม่ได้หรือตอบได้แบบไม่มั่นใจ วันนี้เราจะมาทำอะไรแบบนั้นกันค่ะ คือการกลับไปเรียนกขกกากันใหม่หมดเลย แต่ไม่ใช่กขกกาในห้องเรียนนะคะ แต่เป็นกขกกาของการศึกษาพุทธศาสนา โดยเราจะเจาะลึกจากบทธรรมของท่านพุทธทาสภิกขุในชื่อเดียวกันนี้เลย
ซึ่งจังหวะการบรรยายของท่านน่าสนใจมากนะครับ เพราะท่านพูดเรื่องกขกกาเนี่ย หลังจากที่เพิ่งจะอธิบายธรรมะที่ ได้ชื่อว่าซับซ้อนสุดๆ อย่างปฏิจจสมุปบาทจบไปหมาดๆเลย
ใช่เลยค่ะ มันให้ความรู้สึกเหมือนครูที่เพิ่งสอนแคลคูลัสขั้นสูงจบไป แล้วอยู่ๆก็หันมาบอกนักเรียนว่า เอาล่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทบทวนการบวกลบคูณหารกันใหม่ มันทำให้ต้องฉุกคิดเลยว่า เดี๋ยวนะ หรือว่าที่ผ่านมาพวกเราเข้าใจอะไรผิดไปหมดเลยทำไมต้องย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นขนาดนี้คะ
ผมว่านี่คือปัญหาคลาสสิกเลยนะ คนมักจะกระโดดไปหาของยากๆ ของที่ดูสูงส่ง อย่างการฝึกสมาธิเพื่อบรรลุธรรม โดยที่ยังไม่เข้าใจเลยว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวเราเนี่ย มันประกอบขึ้นมาจากอะไรกันแน่ ท่านพุทธทาสเลยเปรียบเทียบไว้เจ็บแสบมากว่า มันเหมือนการสร้างตึกบนดินเลนหรือปักเสาบ้านลงไปในน้ำ
อ๋อ
ยังไงมันก็พังครับ การสนทนาของเราวันนี้เลยต้องมารื้อดูที่ฐานกันใหม่นี่แหละครับ เพื่อให้เข้าใจแก่นของมันจริง ๆ ไม่ใช่แค่การท่องจำตามๆกันมา
งั้นมาเริ่มกันที่ตัวอักษรตัวแรกสุดของบทเรียนนี้เลยดีกว่าค่ะ คือคำว่าธาตุ ในเอกสารของท่านพุทธทาสท่านอธิบายว่าคำนี้ในภาษาบาลีอ่านว่าธาตุ หมายถึงส่วนประกอบสุดท้ายที่เล็กที่สุดแล้ว คล้ายๆกับคำว่า element ในทางวิทยาศาสตร์
ใช่ครับ แต่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยว่ามันคล้าย แต่ไม่เหมือนซะทีเดียว ในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าบอกว่าคนเราประกอบขึ้นมาจากธาตุ6อย่าง คือดิน น้ำ ไฟ ลม อากาศ หรือช่องว่าง และวิญญาณ
พอมีคำว่าวิญญาณเข้ามานี่แหละค่ะที่เริ่มจะต่างจากวิทยาศาสตร์แล้ว เพราะวิทยาศาสตร์จะพูดถึงแค่สิ่งที่จับต้องได้
ถูกต้องเลยครับ จุดต่างสำคัญมี2เรื่อง 1 คือวิทยาศาสตร์สนใจแค่รูปธาตุหรือธาตุที่เป็นวัตถุ แต่พุทธศาสนารวมอรูปธาตุหรือธาตุที่เป็นนามธรรมอย่างวิญญาณเข้ามาด้วย และจุดต่างที่2ซึ่งสำคัญกว่าคือเป้าหมาย
เป้าหมาย
ครับ วิทยาศาสตร์ศึกษาธาตุเพื่อเอาไปสร้างเทคโนโลยี สร้างวัตถุ แต่พุทธศาสนาศึกษาธาตุเพื่อทำความเข้าใจว่าชีวิตคืออะไร และความทุกข์มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง พระพุทธทาสเลยย้ำว่า อย่าเข้าใจผิดว่าธาตุดินคือก้อนดิน หรือธาตุไฟคือไฟในเตา
อ้าว แล้วถ้าไม่ใช่แบบนั้นแล้วมันคืออะไรล่ะคะ
ให้มองมันในฐานะคุณสมบัติครับ คุณสมบัติของธาตุดินคือความแข็ง ความคงรูป ไม่ว่าจะเป็นกระดูกในตัวเรา โต๊ะม้าตัวนี้ หรือภูเขาทั้งลูก มันก็มีคุณสมบัติของธาตุดินอยู่ในนั้น
อือฮึ
ส่วนธาตุน้ำก็คือคุณสมบัติในการเกาะกลุ่ม การไหล อย่างเลือดในตัวเราหรือน้ำในแก้ว มันคือการมองทะลุวัตถุเข้าไปเห็นคุณสมบัติพื้นฐานที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นสิ่งต่างๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ได้มองที่ตัววัตถุ แต่มองที่ฟังก์ชันหรือคุณสมบัติของมัน พอเข้าใจว่าทุกอย่างประกอบจากธาตุพื้นฐานพวกนี้แล้ว มันก็เกิดคำถามต่อเลยว่า แล้วไอ้ธาตุเฉยๆพวกนี้มันกลายมาเป็นตาที่มองเห็น หรือใจที่คิดนึกที่ซับซ้อนขึ้นมาได้ยังไงคะ
นั่นแหละครับ คือขั้นตอนต่อไปที่เรียกว่าการปรุงแต่ง เมื่อธาตุทั้ง 6 อย่างที่ว่ามานี้ มาประชุมปรุงแต่งกันในสัดส่วนที่พอเหมาะ มันก็จะเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าอายตนะขึ้นมา
อายตนะก็คือตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจของเราใช่ไหมคะ เหมือนเป็นฮาร์ดแวร์สำหรับรับข้อมูล
เปรียบเทียบได้ดีเลยครับ อายตนะภายใน 6 อย่างนี้ คือเครื่องรับสัญญาณ และมันก็มีคู่ของมันที่เป็นตัวสัญญาณ หรืออายตนะภายนอกอีก 6 อย่าง คือรูปที่ตารับ เสียงที่หูรับ กลิ่นที่จมูกรับ ไปจนถึงธรรมารมณ์หรือเรื่องราวในใจที่ใจรับรู้
พอเครื่องรับสัญญาณเจอกับตัวสัญญาณ ตาเราไปเห็นดอกไม้สวยๆ ก็เกิดการกระทบกันขึ้น
ถูกต้องครับ การกระทบกันตรงนั้นแหละครับ คือ keyword ที่สำคัญที่สุดในระบบนี้ เราเรียกว่าผัสสะหรือการสัมผัส และท่านพุทธทาสบอกว่า จุดนี้คือจุดเกิดเหตุของทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราเลย ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ บุญหรือบาป นรกหรือสวรรค์ ทุกอย่างเริ่มที่ผัสสะทั้งสิ้น
โห แค่การกระทบกันเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ เพราะทันทีที่มีผัสสะสิ่งที่จะเกิดตามมาติดๆโดยอัตโนมัติเลยคือเวทนา
เวทนา
หรือความรู้สึก สุขชอบใจ ทุกข์ไม่ชอบใจ หรือเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ คราวนี้แหละครับ คือทางแยกสำคัญ ถ้าการผัสสะครั้งนั้นมันเกิดขึ้น โดยมีอวิชชาหรือความไม่รู้จริงเป็นพื้นหลัง มันก็จะปรุงแต่งต่อไปเป็นความอยาก ความยึดมั่น และก็กลายเป็นความทุกข์ในที่สุด
อือฮึ
แต่ถ้าการผัสสะครั้งนั้นมันเกิดขึ้นพร้อมกับวิชาหรือสติปัญญาที่รู้เท่าทัน กระบวนการทั้งหมดมันจะถูกตัดจบลงตรงนั้นเลย ความทุกข์ก็เกิดไม่ได้
ประเด็นนี้เชื่อมกับอีกเรื่องในเนื้อหาที่ฉันว่าน่าทึ่งมากเลยค่ะ คือท่านพุทธทาสบอกว่า การเรียนกอไก่กอกาเนี่ย มันมีอยู่2ระดับหรือ2หลักสูตร ที่เป้าหมายต่างกันคนละขั้วเลย
ใช่แล้วครับ เราอาจจะเรียกว่าเป็นสองเส้นทางก็ได้ คือเส้นทางของศีลธรรม และเส้นทางของปรมัตถธรรม
ฟังดูยากจังเลยค่ะ สองคำนี้มันต่างกันยังไงในทางปฏิบัติคะ
เอาแบบง่ายๆนะครับกขกกา ทางศีลธรรมเนี่ย เป้าหมายคือเพื่อการมีตัวตนที่ดีทำความดีสะสมบุญ เพื่อให้ตัวตนของเราได้ไปอยู่ในที่ที่ดี มีความสุขที่สุดในโลกนี้
เช่น
เช่นทำบุญเพื่อหวังว่าจะรวยขึ้นในชาติหน้า รักษาศีลเพื่อจะได้ไปเกิดบนสวรรค์ มันคือการทำทุกอย่างเพื่อตัวเราที่ดีขึ้น
เดี๋ยวนะคะ แสดงว่าการทำบุญตักบาตรทุกเช้า หรือการบริจาคเงินให้มูลนิธิ ถ้าเรายังทำด้วยความหวังลึกๆว่า ฉันจะได้ดี
ใช่
ฉันจะได้บุญเยอะๆ อันนี้ก็ยังจัดว่าเป็นแค่ศีลธรรม เป็นแค่การวนอยู่ในทุกแบบ VIP เท่านั้นเองเหรอคะ
คำว่าทุกข์แบบ VIP นี่เห็นภาพเลย <laughs> ใช่ครับ ตามหลักการเป็นแบบนั้นเลย คือมันไม่ใช่เรื่องผิดนะ การทำดีเพื่อให้ได้ดี มันก็ดีกว่าการทำชั่วแน่นอน ท่านพุทธทาสเปรียบว่ามันคือการพยายามตกแต่งคุกที่ตัวเองอยู่ให้สวยงามที่สุด
อ๋อ
มีแอร์ มีทีวี มีอาหารดีๆ แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้ออกจากคุกอยู่ดี
โห คมมาก แล้วเส้นทางที่สองล่ะคะ ปรมัตถธรรม
เป้าหมายของปรมัตถธรรมจะกลับตาลปัตรเลย คือไม่ใช่เพื่อมีตัวตนที่ดี แต่เพื่อไม่มีตัวตน
ไม่มีตัวตน
ครับ เพื่อจะได้พ้นไปจากระบบคุกนี้โดยสิ้นเชิง การกระทำแบบเดียวกันจึงเปลี่ยนเป้าหมายไปหมดเลย การให้ทานก็ไม่ใช่เพื่อให้ฉันได้บุญ แต่ให้เพื่อสละความรู้สึกว่าเป็นของฉันออกไปทำให้ใจมันเบา การเจริญสติก็เพื่อจะเข้าไปรู้เท่าทันผัสสะที่เราคุยกันเมื่อกี้ เพื่อตัดวงจรไม่ให้มันปรุงแต่งไปเป็นความทุกข์ เป้าหมายคือการออกจากเกม ไม่ใช่การเป็นผู้ชนะในเกม
ในเนื้อหามีตัวอย่างเรื่องสิงคาลมานพที่กำลังไหว้ทิศทั้ง 6 อยู่ ฉันว่าอันนี้อธิบายความต่างได้ชัดมากเลยค่ะ
ใช่เลยครับ เป็นตัวอย่างที่คลาสสิกมาก คือพระพุทธเจ้าไปเจอชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังทำพิธีไหว้ทิศต่างๆ ตามความเชื่อดั้งเดิม ซึ่งถ้ามองแบบผิวเผินมันก็คืองมงาย
ค่ะ
แต่พระองค์ไม่ได้บอกว่าหยุดทำซะ มันไร้สาระ ท่านไม่ได้หักล้างสิ่งที่เขาทำ
แล้วท่านทำยังไงคะ
ท่านเข้าไปตีความใหม่ หรือยกระดับการกระทำนั้นขึ้นมา ท่านบอกว่าทิศในทางอริยวินัยเนี่ยมีเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ทิศทางภูมิศาสตร์ แต่เป็นบุคคลรอบตัวเรา
อ๋อ
ทิศเบื้องหน้าคือพ่อแม่ ทิศเบื้องหลังคือลูกเมีย ทิศเบื้องขวาคือครูอาจารย์ การไหว้ที่ที่แท้จริงคือการทำหน้าที่ของเราต่อคนเหล่านี้ให้ดีที่สุด เห็นไหมครับว่าท่านเปลี่ยนจากการทำพิธีกรรมเพื่อความสบายใจ ซึ่งเป็นเรื่องศีลธรรม ให้กลายเป็นการปฏิบัติในชีวิตจริง เพื่อขัดเกลาตัวเองและสร้างประโยชน์ ซึ่งเป็นเรื่องปรมัตถธรรม
เข้าใจเลยค่ะ พอเห็นภาพความแตกต่างของสองเส้นทางนี้แล้ว งั้นขอถามตรงๆเลยว่า แล้วไอ้ตัวทุกข์ที่เราพยายามจะหนีกันนักหนาเนี่ย หน้าตาที่แท้จริงของมันคืออะไรกันแน่คะ
ในบทสนทนาท้ายเล่ม มีอุปมาที่ฉันชอบมาก ท่านถามว่าก้อนหินก้อนนี้หนักไหม คำตอบมันลึกซึ้งมาก ไม่ใช่ว่าหินมันหนักในตัวมันเอง แต่เป็นการเข้าไปแบกก้อนหินต่างหากที่ทำให้หนักศาสนาคือ อุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง มีพุทธภาษิตบทหนึ่งที่ท่านพุทธทาสยกมาบ่อยมาก คือ ภาราหเวปัญจขันธา ซึ่งแปลว่า ขันธ์ห้าเป็นของหนักเนื้อ
ค่ะ
และประโยคต่อมาคือ ภาราหโรจะปุคโล บุคคลนั่นแหละเป็นผู้แบกของหนัก
ขันธ์ห้า ฉันก็จะท่องได้แค่รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แต่ถ้าให้เอาไปใช้จริงก็ยังงงๆอยู่ค่ะว่ามันคืออะไรกันแน่
ไม่แปลกเลยครับ คนส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมมติเราเห็นดอกกุหลาบสวยๆดอกหนึ่ง รูป คือตัวดอกกุหลาบสีแดงที่ตาเราเห็น เวทนา คือความรู้สึกชอบจัง สวยจัง ที่เกิดขึ้นทันที สัญญาคือการจำได้หมายรู้ว่า อ๋อ นี่คือดอกกุหลาบ มีกลิ่นหอม
อืม
สังขารคือความคิดปรุงแต่งที่ตามมาเป็นพรวนเลย อยากได้ไปปักแจกันที่บ้านจัง ต้องไปซื้อที่ไหนนะ หรือเด็ดไปเลยดี แล้ววิญญาณก็คือความรับรู้ทางตาที่เกิดขึ้นตลอดกระบวนการนี้ ทั้ง 5 อย่างนี้คือขันธ์ห้า มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติ
แล้วตรงไหนคือปัญหาล่ะคะ
ปัญหาคือการมีบุคคล หรือความรู้สึกว่ามีฉัน กระโดดเข้าไปในกระบวนการนั้น แล้วไปยึดเอาว่าฉันเป็นคนเห็น ฉันรู้สึกชอบ ฉันอยากได้ การเข้าไปยึดถือนี่แหละครับ คือผู้แบกที่เรียกว่าอุปาทาน ถ้ามีแค่กระบวนการของขันธ์ห้าเกิดขึ้นแล้วดับไปตามธรรมชาติ โดยไม่มีใครเข้าไปแบก ความหนักหรือความทุกข์ก็ไม่มี
ฟังดูคล้ายๆ กับเวลาเราดูซีรีส์แล้วอินจัดๆเลยนะคะ พอตัวละครโปรดเราเศร้า เราก็เศร้าตาม ร้องไห้ไปกับเขาด้วย ทั้งๆที่ลึกๆก็รู้ว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่ง นั่นคืออุปาทานที่เราไปแบกเอาอารมณ์ของตัวละครมาเป็นของเราเองหรือเปล่าคะ
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่ทันสมัยและถูกต้องอย่างไม่น่าเชื่อเลย ใช่เลยครับ นั่นแหละคืออาการของอุปาทาน เราไปยึดเอาอารมณ์ในจอมาเป็นของเรา ความทุกข์จึงเกิดขึ้น ทั้งที่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องของเราเลยสักนิด การปฏิบัติเพื่อดับทุกข์จึงไม่ใช่การไปทำลายขันธ์ห้าหรือหนีจากโลก แต่คือการมีสติรู้เท่าทันกระบวนการนี้ ไม่กระโดดเข้าไปเป็นผู้แบกในทุกเรื่องที่มากระทบ ถ้าเราเท่าทันที่จุดเริ่มต้นคือผัสสะได้ ทุกอย่างก็จบตรงนั้น
เอาละค่ะ วันนี้เราย้อนกลับไปเรียนกขกกากันแบบเข้มข้นมากจริง ๆ พอจะสรุปได้ว่า การจะเข้าใจพุทธศาสนาให้ถูกทาง ต้องเริ่มจากฐานที่แน่น คือเข้าใจว่าทุกอย่างประกอบขึ้นมาจากธาตุที่มีคุณสมบัติต่างๆกัน พอธาตุมาปรุงต่างกัน ก็เกิดเป็นอายตนะหรือช่องทางรับรู้ของเรา และจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตคือผัสสะหรือวินาทีที่อายตนะของเราไปกระทบกับโลกภายนอก
และเมื่อเกิดการกระทบแล้ว เราก็มีทางเลือกสองทางเสมอ คือจะเดินไปในทางศีลธรรม คือการทำดีเพื่อสร้างตัวตนที่ดี มีความสุขในโลกนี้ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ก็ยังไม่พ้นทุกข์ หรือจะเลือกเดินในทางปรมัตถธรรม คือการปฏิบัติเพื่อสลายความรู้สึกยึดมั่นในตัวตน เพื่อเป้าหมายสูงสุด คือการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง
และหัวใจของความทุกข์จริง ๆ แล้ว มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นคนรัก เงินทองหรือคำด่าทอ แต่มันอยู่ที่อุปาทาน คือการที่ใจของเราเองนี่แหละ ที่ยื่นมือออกไป แบกสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ แล้วก็บ่นว่ามันหนัก
ถูกต้องครับ ซึ่งทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่ลึกซึ้งและท้าทายมาก ที่ท่านพุทธทาสทิ้งไว้ให้คิดในตอนท้ายคือคำถามที่ว่า อยู่ไปทำไม
โห เป็นคำถามที่ฟังแล้วใจหายเหมือนกันนะคะ มันชวนให้รู้สึกหดหู่สิ้นหวังนิดๆ
ตอนแรกผมก็รู้สึกแบบนั้นครับ แต่พออ่านคำอธิบายของท่านแล้ว จะเข้าใจว่ามันไม่ใช่คำถามที่ชวนให้สิ้นหวังเลย แต่มันเป็นคำถามเพื่อปลุกให้เราตื่นขึ้นมาสำรวจเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต ท่านพุทธทาสชี้ให้เห็นว่า หากเราใช้ชีวิตไปวันๆเพื่อแสวงหาสิ่งที่ท่านเรียกว่า โอชาแห่งชีวิต ซึ่งก็คือการกินกามเกียรติชื่อเสียงเงินทอง
อือหือ
เราก็จะยังคงวนเวียนอยู่ในเกมเดิมๆ วัฏสงสารเดิมๆต่อไปไม่รู้จบ แต่ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนทิศทาง ลองหันมาแสวงหาโอชาจากอีกแหล่งหนึ่ง คือพระธรรม หรือการทำความเข้าใจความจริงของธรรมชาติ ตามที่เราคุยกันมาวันนี้ นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเข้าชั้นเรียนกขกกาของพระนิพพานอย่างแท้จริง